สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำตุ๋นเนื้อใส่ฟักแม้วนะคะ เริ่มแรกทำความสะอาดมันฝรั่งนะคะ แล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วทำความสะอาดฟักแม้วด้วยค่ะ ก็คือเอาไส้ข้างในออกด้วยนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาใส่หม้อเลยนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะตุ๋นนะคะค่ะ ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อค่ะ รวมทั้งเนื้อด้วยค่ะ เสียงแม่บ้านไซปรัสรู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะคะ เหมือนจะเป็นหวัดนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวค่ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่หัวหอมแล้วก็ใส่น้ำตามลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาฝาหม้อมาปิดนะคะ แล้วเอาไปตั้งไฟค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าเนื้อจะเปื่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูค่ะว่าเนื้อเปื่อยหรือยังนะคะ เนื้อเปื่อยแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เดี๋ยวมานั่งทานด้วยกันนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะค่ะ ได้ซดอะไรร้อนๆนะคะ จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ตุ๋นเนื้อใส่ฟักแม้วของเราดูน่าทานมากเลยนะคะ มันฝรั่งก็นิ่มๆค่ะ ใส่ผักชีไปนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมตุ๋นฟักแม้วนะคะค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่คือฟักแม้วนะจ๊ะ นิ่มมาก อร่อยเลยค่ะ แล้วเนื้อเปื่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะเนื้อ เดี๋ยวนะคะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเอามือจับนิดนึง อร่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอซดน้ำอีกนิดนึงค่ะ ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะค่ะ ถ้าชอบคลิปของแม่บ้านไซปรัส ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ